ปัญหาในช่องปากเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นปากหรือคราบเหลืองที่ทำให้คุณเสียความมั่นใจ เสียบุคลิกภาพ หรือปัญหาของเหงือกและฟัน ที่จะส่งผลเสียต่อสุขภาพภายในช่องปากของตัวคุณเอง ทุกปัญหาสามารถจัดการได้ด้วย ยาสีฟัน Detal Switz ยาสีฟันเจลน้ำเงิน ที่มีสารสกัดสำคัญจากสาหร่ายทะเลน้ำลึก การันตีฟันขาวขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ สารสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึก ที่มีสารไฟโคไซยานิน สีจากธรรมชาติ จะช่วยลดการอักเสบ และสลายเม็ดสีเหลืองที่อยู่ในฟัน ช่วยทำให้คราบดำจากชากาแฟ บุหรี่ หินปูน อ่อนตัวลงทุกครั้งที่แปรงจนหลุดออกอย่างเห็นได้ชัด ช่วยเคลือบผิวฟันกำจัดแบคทีเรียสาเหตุของการเกิดกลิ่นปากและฟันผุ ลดอาการเสียวฟัน ปวดฟัน ไม่ทำลายผิวเคลือบฟัน ทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุม ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรง ไม่ผุ ลดการก่อเกิดแบคทีเรียได้ยาวนานกว่า 12 ชั่วโมง ลมหายใจหอมสดชื่น ใช้เพียงเล็กน้อย ก็เทียบเท่ากับการแปรงฟันถึง 2 ครั้ง นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของน้ำยาบ้วนปาก ยาสีฟัน Detal Switz ปลอดภัย ผ่านการรับรองมาตรฐานจาก GMP ยาสีฟันที่ช่วยฟื้นฟูสภาพช่องปาก ดูแลครบทั้งเหงือกและฟัน ระงับกลิ่นปากได้ถึง 99.99% ฟันขาวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ลมหายใจหอมสดชื่น ใกล้แค่ไหนก็มั่นใจต้อง ยาสีฟัน Detal Switz